สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาคุณออกเดินทางไปยังหนึ่งในสถานที่ที่ดีที่สุดในกรุงเทพ ใช่แล้วครับ ร้านนวดชื่อดังย่านกลางเมืองที่ทุกคนเคยได้ยินและพูดถึงกันทั้งนั้น และถ้าพร้อมแล้วไปหากันเลย
ตื่นก็สวยขี้ตาบ่ลางเวียกงานบ่สร้างถามหาแตาแนวกิน
เอาเลยครับ ท่ามกลางความวุ่นวายของเมืองหลวงนี้มีร้านนวดพิเศษซ่อนตัวอยู่
เลยย่างเข้าไปในครัวละเห็นยายยืนอยู่ ก็เลยห้องให้ได้
ไอเราก็แวะหลายที่เลยทีเดียวเพื่อนๆ
ยายสะเดิดเกือบหัวเล่าความ ก็เลยเว้าซ้ำว่าคอยหิวข้าวเด้อ ยายจ้าละครัวใครให้แน่ละต้องตายแท้ๆคันคอยบ่ได้กินเขาว พอแล้วแล้วยายเราก็ย่างมาแล้วก็บอกคอยว่าแล้วครัวใครแล้วแล้วแต่โอ้ยหา
ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ร้านนี้ถูกพูดถึงว่าเป็นที่หนึ่งในเรื่องด้านการผ่อนคลาย แต่ที่ไหนกันล่ะ ปะเราไปตามกันเลย
ของข้าคอยใครมันก็
โหเนี่ยร้านนี้แหละที่เขาบอกว่านวดดี โหต้องลองสักหน่อยแล้ว โอ้โหบรรยากาศในนี้ดีมากเลยครับกลิ่นหอมจากน้ำมันหอมระเหยที่ได้ความรู้สึกผ่อนคลาย สวยอย่างนี้เลยต้องมาลองแล้วนะพี่ ในทุกๆที่มีทางร้านนวดมีทางร้านสปามากมาย แต่คำถามคือ ร้านไหนกันล่ะที่ดีที่สุด ร้านไหนที่ไม่ใช่แค่ร้านนวดธรรมดา แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่เหมือนเข้าไปอยู่ในสู่โลกแห่งการผ่อนคลายแบบสุดๆ เอาล่ะ ดูเหมือนว่าผมจะเจอร้านนวดที่ทุกคนพูดถึงอยู่แล้วนะครับ นี่เลยร้านนวดพฤทธิ์เพื่อสุขภาพสวรรค์แห่งการนวด เริ่มรู้สึกดีจริงๆแล้วกลิ่นก็หอม หมอที่นวดนี่ก็ไม่ธรรมดาประสบการณ์นี่เขาถึงจริงๆ เป็นไงบ้างครับร้านนวดชื่อดังในกรุงเทพที่เรามาหากันสมคำล่ำลือจริงๆบอกเลยนะครับถ้าคุณได้นวดเนี่ยประสบการณ์การนวดคุณอาจจะไม่เหมือนใครเลยแล้วรับรองเลยว่าที่เนี่ยมันจะไม่ผิดหวังเลย และนี่คือการผจญภัยในการค้นหาร้านนวดชื่อดังย่านกรุงเทพนะครับ แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าเราเหมาะสมกับร้านนวดที่นี่จริงๆถ้าคุณกำลังมองหาที่จะผ่อนคลายเลย อย่าลืมแวะมาร้านนวดพฤทธิ์เพื่อสุขภาพนะครับ ร้านเนี้ยเขานวดดีจริง เมื่อกี้นวดมาหายเลย ร้านพฤทธิ์นวดเพื่อสุขภาพ ต้องมาลองกันนะพี่เยี่ยมจริงๆ